รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลอตโทนวนิก
กับผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
ในรายการเอ
เอ อีซี
ซี
มีทางรวย
มีทางรวยค่ะ วันนี้เราก็มาในชุดของภูไทยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นชุดของสุภาพสตรีภูไทยของดรล่ะคะ
ครับ ครับ นี่เป็นเสื้อมาจากเรนูนครครับ
เรนูนครค่ะ
แล้วก็ปักนะครับ เป็นลายปักด้วยมือครับผม เนี่ยสวยงามมากเลยครับครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้นะครับเราก็มาที่จังหวัดนครพนมครับ
ค่ะ
จังหวัดนครพนมเนี่ยหลาย ๆ คนก็รู้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่อยู่ชายขอบของเมืองไทยเลยครับ
ก็เรียกว่าอะไรนะจังหวัดสุดซอย
ครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่หลาย ๆ คนเนี่ยคือ รู้จักในนามของพระธาตุพนมครับ
ใช่
ก็คือว่าอยากจะมาไหว้พระธาตุก็ต้องมาที่จังหวัดนี้แล้วครับ
ค่ะ จากกรุงเทพก็มาลำบากลำบนนะคะ แต่ก่อนก็คือต้องขับรถมาใช่ไหมคะทีนี้จุดของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็คงจะเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของเราสองคนนะคะก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะคะ
ครับ ที่นี่นะครับเปิดตัวมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด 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 ครับ ก็คือวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นที่เชียงของนี่เปิดยังไงนะคะ
เปิด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ครับจำง่ายเหมือนกันครับอันนั้นก็เราไปมา
อ๋อ ค่ะสะพานก็เล่นตัวเลขกันหมด
ใช่เราไปดูมาเรียบร้อยแล้วครับแต่สะพานแห่งนี้ครับเปลี่ยนแปลงจังหวัดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
จากจังหวัดสุดซอย จังหวัด
ค่ะ
ชายแดนที่
ค่ะ
เงียบๆเหงาๆ กลายเป็นประตูสู่อินโดจีนครับ
จากการเกิดขึ้นของสะพานมิตรภาพแห่งที่ สาม ทำให้จังหวัดนครพนม กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการเชื่อมประเทศไทยสู่ประเทศลาว และเวียดนามผ่านเส้นทาง อาร์ สิบสอง และ อาร์ สิบแปด ซึ่งจะเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยสู่ท่าเรือเมืองดานัง เมืองท่าสำคัญของเวียดนามที่ใกล้ที่สุด อีกทั้งยังมีเส้นทางที่เชื่อมสู่ด่านผิงเสียงมณฑลกวางซีประเทศจีน เพียงแค่ แปดร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้น และแม้ว่าประชากรในจังหวัดนครพนมจะมีเพียงแค่ เจ็ดแสน คน แต่ด้วยความที่เป็นประตูสู่อินโดจีนทำให้วันนี้เราจะเริ่มเห็นห้างซุปเปอร์สโตร์ขนาดใหญ่มาลงทุน เพื่อรองรับตลาดลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านที่นิยมสินค้าไทย
เขาตั้งขึ้นมาเพื่อหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นจุดที่พี่น้องชาวลาวเนี่ยสามารถข้ามขึ้นมาแล้วก็มาสามารถที่จะซื้อสินค้าไทยได้ ตรงนี้ก็ทำให้เมืองเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ค่ะซึ่งได้ข่าวว่าที่ทางห้างแมคโครเนี่ยเพิ่งมาเปิดใหม่เนี่ยนะคะในวันเปิดเนี่ยก็คือว่ามีรถที่มาจากสปปลาวทั้งนั้นเลยแล้วก็ยอดขายนี่ถล่มทลายมากเลยนะคะ
ครับมาฉลองเลยนะครับวันแรกของการเปิดทำการสาขาก็เด็ดขาดแล้วครับในขณะที่คลื่นกำลังถาโถมเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของจังหวัดนครพนมที่ต้องมานั่งคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนผันตัวเองเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นที่ที่มาว่าตัวของประชาชนต่างๆในที่นี้เนี่ยกำลังคิดว่าตัวเองนั้นจะปรับเปลี่ยนอย่างไรแต่เท่าที่ได้ยินมาก็คือว่ายังอยู่ในช่วงของการ เตรียมการปรับเปลี่ยนซึ่งจังหวะที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องทำให้ทุกคนเนี่ยพยายาม
ค่ะ
เคลื่อนตัวไปข้างหน้าแล้วที่สำคัญครับจังหวัดนี้เนี่ยในอดีตนั้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยทำหน้า
ค่ะ
ทำด้านการเกษตรเป็นสำคัญ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของค้าปลีกค้าส่งบ้างจะมีเรื่องของข้าวโพดหวานมันสำปะหลังยางพาราเนี่ยแต่ว่าพวกนี้พอโลกเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจหลายเรื่องที่วันหลังเราคงมาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เรื่องของการข้ามแดนไปทำที่เมืองลาว
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของการเป็นหน้าด่านไปสู่เมืองจีนเป็นต้นผมว่านี่คือเป็นสิ่งที่เมือง
ค่ะ
นครพนมเนี่ยต้องกลับมาแล้วก็หาอาศัยจังหวะที่พลิกผันเนี่ยจังหวะที่คลื่นถาโถมเข้ามาเนี่ยแล้วก็ปรับตัวออกไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะในคราวนี้เราก็คงจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเหมือนพ่อเมืองของทางจังหวัดนครพนมนะคะเพื่อที่จะดูนโยบายของภาครัฐว่าทางภาครัฐเนี่ยเตรียมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะในช่วงหน้านะคะจะพบกับแนวนโยบายทิศทางของจังหวัดนครพนมเพื่อรองรับสิ่งที่ถาโถมเข้ามาในจังหวัดอย่างชนิดที่เรียกว่าถาโถมแรงด้วยนะคะ
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ บรรยากาศสงบสงบบ้านเมืองน่าอยู่ จนได้รับการยกให้เป็นเมืองที่ผู้คนมีดัชนีความสุขเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอย่างจังหวัดนครพนม ที่ก่อนหน้านี้นะครับใครๆต่างก็เรียกว่าเป็นเมืองสุดซอย เนื่องจากทำเลที่ตั้งอยู่ติดแนวชายแดน และไม่ได้เป็นเมืองผ่านทำให้ระบบเศรษฐกิจส่วนใหญ่เป็นการค้าภายในจังหวัด และการค้าสองฝั่งโขงตามวิถีชีวิตดั้งเดิม แต่หลังจากการเกิดขึ้นของสะพานมิตรภาพแห่งที่สามนะครับทำให้เมืองที่เคยอยู่สุดซอยกลายเป็นเกตเวย์ประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านทั้งสปป.ลาวและเวียดนาม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมไปถึงจีนตอนใต้ทำให้ระบบเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศ มูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นจาก ห้าพัน ล้าน เป็น สี่หมื่นห้าพัน ล้านใน สอง ปี โดยส่วนใหญ่เป็นสินค้าเกษตร ผลไม้ และสินค้าอุตสาหกรรมบางส่วนจากภาคตะวันออกของประเทศไทย ก็เข้ามาใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งสินค้าสู่ประเทศจีนกับเขาด้วยเช่นกันวันนี้นะครับสองพิธีกรของเราจะพาไปพูดคุยกับพ่อเมืองนครพนม ถึงการรองรับการเติบโตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกันครับ
เราอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ ท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับครับสวัสดีครับครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณจรัส
ก็อยากให้ท่านผู้ว่าช่วยเล่าให้ฟังถึงตัวของตำแหน่งของนครพนมใน เอ อี ซี จากมุมมองท่านว่าตรงนี้มีบทบาทยังไงอยู่ครับ
ครับจังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดนนะฮะอยู่ติดแม่น้ำโขงห่างจากแขวงคำม่วนนะฮะตรงข้ามกันแล้วก็ห่างจากเวียดนามนะฮะสองร้อยห้าสิบกิโลเมตร
โอ้เรียกว่าระยะทางสั้นมากเลยนะคะ
ครับอืม
สั้นมาก
ใช่
ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงที่สั้นที่สุดของ
สามารถ
จังหวัดชายแดน
อ๋อออกสู่ทะเล
แม่น้ำโขง ออกสู่ทะเลที่
อ๋อ
อืม
ประเทศเวียดนามนะครับและจังหวัดนครพนมวันนี้ภายหลังจากที่มีสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สามนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ เปลี่ยนจากการเป็นจังหวัดที่อยู่ปลายปลายซอยไม่ค่อยมีใครอยากมา
<laughs> จังหวัดผ่านค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้เป็นจังหวัดที่อยู่หน้าซอยแล้ว
อืมตอนนั้นคืออยู่ในซอกในหลืบ
ครับ
อืมคือ
วันนี้ก็เลยเป็นประตูเศรษฐกิจ
ครับ
เป็นจุดที่สั้นที่สุดนะครับทางประเทศเวียดนามประเทศจีนตอนใต้ก็ให้ความสำคัญและสนใจกับการใช้เส้นทางหมายเลขสิบสอง
ครับ
ข้ามสะพานคำม่วน นครพนมนะฮะแห่งที่สามเนี่ยที่เรียกว่าสะพานมิตรภาพแห่งที่สามเข้ามาสู่นครพนมแล้วเข้ากรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ อืม
แล้ววันนี้นครพนมก็เลยเตรียมการในเรื่องนี้นะก่อน การก้าวเข้าสู่อาเซียนนะครับ
เอ อี ซี ครับ
เพราะวันนี้เรากำลังเตรียมในเรื่องของศูนย์การขนส่ง
อีกแค่สองปี ครับ
สินค้าชายแดนนะครับ
ค่ะ
อืม
ทำระบบโลจิสติกนะครับเตรียมพื้นที่และนอกจากนั้นแล้วจะเตรียมเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษก็คือเขตที่ทาง
อืมครับ
รัฐบาลนะฮะต้องการที่จะให้มีการจูงใจผู้ลงทุนนะครับเข้ามาลงทุนประกอบการในพื้นที่ที่กำหนดไว้ให้นะครับจะต้องไม่ห่างจากสะพานมากนักแล้วก็มีแรงจูงใจทางด้านภาษีศุลกากรแรงจูงใจในเรื่องกฎระเบียบนะครับอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆจะมีมากกว่าการเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดการ เพิ่มมูลค่าในเรื่องของ การผลิตในพื้นที่นะครับ
ครับ
นอกจากจะมีระบบแรงจูงใจแล้วนอกจากจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วนะครับก็จะทำให้เกิดการพัฒนารากฐานของการผลิต
ครับอันนี้ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ
วันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนคัดเลือกพื้นที่อยู่นะครับกำลังศึกษาและจะทำแผนแม่บท
ครับ ครับ ครับ
ของการจัดตั้ง เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
ใช้พื้นที่สักเท่าไหร่อะคะ
น่าจะประมาณสามสี่ห้าพันไร่
โอ
โอ
โดยประมาณถ้าต้อ้งใช้ขนาดนั้น
้
ขนาดนั้นเลยเหรอคะเท่ากับอันนี้พลิกเมืองเลยนะใช่ไหมคะถ้าไปอยู่ตรงเอ่อบริเวณไหนนี่เท่ากับพื้นที่ตรงนั้น
โห อันนี้คือตั้ง
ใช่ใช่ครับ
พลิกขึ้นมาเลยค่ะแต่เขตเศรษฐกิจพิเศษนี่จะยังไม่เหมือน
ครับ
บี โอ ไอ ใช่ไหมคะที่ว่าให้มาแล้วจะมีสิทธิพิเศษในด้านของภาษีเหมือนนิคมอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยหรือรวมไปด้วยค่ะ
รวมไปด้วยครับก็จะได้สิทธิพิเศษคล้ายๆกับของ
อ๋อ
บี โอ ไอ ด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
ก็จะเอาหน่วยงาน บี โอ ไอ มารวมอยู่ที่นี่ด้วย
อ๋อ
นอกจากนั้นแล้วอาจจะเป็นสินสินค้าทันบน
ครับ
สินค้าปลอดภาษีดิวตี้ฟรีก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ได้เลย
อืมค่ะ
ครับครับ
เมืองไทยนี่มีมีเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างนี้ยังครับในเมืองไทย
วันนี้รัฐบาลกำลังเร่งทำในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนอย่าง ภาคอีสานก็มีหนองคายนครพนมมุกดาหาร
อันนี้คือทำแล้วเหรอคะ
อ๋อ
กำลังศึกษาเหมือน
กำลัง
อ๋อศึกษาเหมือน
กันครับครับ
ศึกษา
กันหมดค่ะ
อยู่ในขั้นตอนศึกษาเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ที่ศึกษาล่วงหน้าไปได้ก้าวหน้ากับเพื่อนก็ที่แม่สอด
อ๋อแม่สอด
ฮะ
อืมอืม
ที่อันนั้นคือกับกับกับพม่า
ครับกับพม่าแล้วก็แม่สายเชียงแสนเชียงของครับ
ครับ
เราจะเห็นถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามนั้นเนี่ยจะเห็นมันเกิดขึ้นจริงๆประมาณอีกกี่ปีอะค่ะ
อ๋อต้องตอนนี้ต้องอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการ พัฒนาการเศรษฐกิจหรือสภาพัฒน์เนี่ยครับก็มีสำนักงานที่จะให้รับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วก็จะมาศึกษาว่าที่แต่ละจังหวัดที่มอบหมายให้แต่ละจังหวัดไป ดำเนินการจัดทำข้อเสนอและก็แผนแม่บทการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยของจังหวัดไหนน่าสนใจ
อืม
ครับ
ก็เหมือนกับเอาข้อเสนอเนี่ยมาแข่งขันกันนะครับ
เอามาแข่งกัน อืม
อืม
แล้วก็สภาพัฒน์ก็จะเป็นคนนำเสนอเข้าครม.
อันนี้ท่านผู้ว่าอยากจะให้อุตสาหกรรมประเภทไหนนะครับมาอยู่ตรงนี้ที่ที่ตรงเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับอยากจะเป็นอุตสาหกรรมสะอาดครับ
อุตสาหกรรมสะอาดอันนี้คือเช่นเช่นอะไรบ้างนะครับ
เพราะว่า วันนี้นครพนมเราจะเน้นเรื่องของ ยุทธศาสตร์การเกษตรผลิตข้าวหอมมะลิก็มีชื่อเสียงนะ
อ๋อมีข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงครับ
กับ ผลิตผลไม้ก็มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่พันธุ์นครพนมหนึ่งแล้วก็แตงโมไร้เมล็ดนะแคนตาลูปมีมะละกอมีผลไม้ดีๆเยอะนะฮะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็กำลังจะทำเรื่องเกษตร ปลอดสารพิษนะฮะ
ปลอดสารพิษอีก
อืมค่ะ
เพื่อให้เกิดยุทธศาสตร์การแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้
ครับ
เมื่อเราผลิตอาหารส่งออกได้เนี่ยก็ทำให้เรามีตลาดอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วแค่สองร้อยห้าสิบกิโลนะฮะ
ครับ
ก็จะทำให้จังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นเหมือนกับครัวอาหารนะครับให้กับประเทศอาเซียนเพื่อนบ้าน
อ่า
อืมเพื่อนบ้าน
นะฮะ
เอ่อถ้าเผื่อเป็นระดับเล็กกลางธุรกิจเล็กกลางใหญ่เนี่ยค่ะถ้าเผื่อว่าอยากที่จะมาเติบโต กับจังหวัดนครพนมเพื่อรองรับ เอ อี ซี อย่างเงี้ยค่ะเอ่อเขาควรจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างหรือทางจังหวัดเองเนี่ยมีการให้ความช่วยเหลือหรือการแนะนำยังไงบ้างอะค่ะ
เพราะว่าที่นครพนมนี่ขออนุญาตเรียนว่าได้เปรียบกว่าจังหวัดอื่นๆ
ครับ
ตรงที่เป็นประตูเศรษฐกิจที่ สั้นที่สุดในการที่เชื่อมไปสู่ประเทศเวียดนามและประเทศจีนตอนใต้นะครับวันนี้จึงเชื้อเชิญครับเราเปิดประตูเตรียมการต้อนรับนะครับผู้ประกอบการนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนที่จังหวัดนครพนมเป็นเมืองน่าอยู่ครับอากาศดีเย็นสบายพี่น้องประชาชนคนน่ารัก
ครับ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย ไปพ่อละสาวน้อยนอ
แต่นอกจากพ่อเมืองนครพนมของเราจะให้ความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่าเติบโตชนิดก้าวกระโดดแล้ว แต่ขอบอกได้เลยนะครับว่าพ่อเมืองของเรายังให้ความสำคัญกับศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันเป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้นครพนมได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่ผู้คนมีความสุขเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอีกด้วย
กลางเอ่ย
ทีนี้เราเนี่ยวางยุทธศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวยังไงบ้างอะคะเราจะเป็นการท่องเที่ยวแบบไหน
เราพยายามเน้นในเรื่องของ การให้เป็นเมืองท่องเที่ยว เชิงนิเวศเชิงวัฒนธรรมประเพณี
ครับ ครับ
นะครับเรารณรงค์ในเรื่องการ สืบสานประเพณีแล้วก็การที่จังหวัดนครพนมเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุพนม
ครับ
ที่อำเภอธาตุพนมเนี่ยทำให้เราต้อง อนุรักษ์ในเรื่องของการดำเนินวิถีชีวิตนะฮะการตักบาตรข้าวเหนียว
ค่ะ
อนุรักษ์การแต่งกายแบบไทยๆแล้วก็เชื้อเชิญให้ผู้คนได้เข้ามาเที่ยวแล้วก็มาชมวิถี
ค่ะ
ชีวิตของแต่ละชนเผ่านะครับนอกจากนั้นเรายังมีพระธาตุประจำวันเกิดอีกนะฮะ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะดึงผู้คนให้เข้าไปกราบไหว้นะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะท่านผู้ว่า
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ผมคิดว่าที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพูดเนี่ยครับก็น่าสนใจครับเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ
<laughs>
อืมค่ะ
ที่หลายๆคนเนี่ยพยายามเรียกร้องให้เกิดขึ้นความจริงในในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
มีหลายเมืองมากในเมืองไทยเนี่ยที่ออกมาเรียกร้องในในเรื่องอย่างนี้เวลาตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่เราจะสามารถ ปลดกฎเกณฑ์ต่างๆเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้แรงงานต่างด้าวเรื่องของเงินไหลเข้าไหลออก
ค่ะ ค่ะ
อื่นๆที่จะสามารถให้สิทธิประโยชน์กับคนเหล่านั้นได้แต่ผมว่าถ้าเกิดเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญที่จะดึงดูดให้คนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่ติดกับพรมแดนลักษณะนี้ซึ่งอย่างเมืองไทยนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของสามร้อยบาทครับในเรื่องของค่าจ้างแรงงานอันนี้ก็จะเป็นโอกาสให้เรามาตั้งในจุดๆนี้แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยใช้ประโยชน์จากแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาได้ก็คือใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
แรงงานของพี่น้องชาวลาวที่อาจจะเข้ามาทำงานที่นี่
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเป็นจุดพิเศษที่จะตั้งอุตสาหกรรมต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากเส้นทางคมนาคมที่กำลังเปิดขึ้น
ถ้าเผื่อว่ามาทำธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างเงี้ยค่ะได้สิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยต้นทุนมันลดลง
ลดลงครับ
ค่ะ
มันหมายถึงว่าเขาสามารถบริหารจัดการตนเองได้แล้วก็มีการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆที่เหมาะสมที่จะดึงดูดให้เข้ามาได้อันนี้นะครับความจริงต่างชาติก็ทำกันเยอะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งคิดกันว่าตรงไหนบ้างจะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเมืองไทย ที่รัฐบาลต้องผลักดันจริงๆครับเพื่อให้ได้ประโยชน์ที่สุดในเรื่องของ
ค่ะ
เอ อี ซีที่กำลังจะเกิดขึ้น
ดรมองว่ามันจะต้องเร็วแค่ไหนเพื่อที่จะให้ทันเพื่อนบ้านเพราะเท่าที่ดูนะคะอย่างไปเยี่ยมที่ทางสปปลาวอะค่ะเขาก็มีตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วมันก็เหมือนกับเท่ากับต้องเป็นการแย่งชิงลูกค้ากันอยู่เหมือนกันถูกไหมคะเพราะว่ามันแค่สะพานข้ามเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ครับ ผมคิดว่าอันพวกนี้เนี่ยเราต้องพยายามอย่ารีรอครับเพราะกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างได้เนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
อย่างโครงการทวายไงครับเห็นไหมครับพูดกันมาหลายปีแล้วแล้วกว่าจะถึงจุดนี้เนี่ยก็ยังไปได้ไม่ถึงไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะทำเนี่ยเราต้องตัดสินใจเร็วๆว่าจะเอาที่ไหนบ้างแล้วก็ผ่านกฎเกณฑ์มาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปสู่ของของขบวนการในการที่จะปรับปรุงสาธารณูปโภคดึงดูดคนต่างๆมาแล้วก็ยึดหัวหาดก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่แข่งของเราความจริงก็คือเพื่อนบ้านของเรา
ค่ะ
มาตั้งก่อนเราอันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญที่ทางการต้องตัดสินใจเรื่องพวกนี้ครับ
อันนี้จะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับจังหวัดนครพนมถูกไหมคะถ้าเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยถ้าตั้งได้
ผมคิดว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเราต้องกลับมานั่งคิดครับว่า ระหว่างที่ถ่ายทำเนี่ยก็จะเห็นว่ารถผ่านผ่านมาผ่านไปเยอะเนี่ย
เยอะมากค่ะ
หัวใจก็คือว่าจะทำยังไงให้ ตัวของการคมนาคมที่ผ่านจุดนี้เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดกับจังหวัดนครพนม
ค่ะ แต่ความจริงเรามองนะคะว่าสะพานเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวเชื่อมสัมพันธภาพของทั้งสองฝั่งนะคะระหว่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยในอดีตมันมีมากกว่านี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนในเมืองไทยอาจจะไม่เคยรู้เลยนะครับว่าในอดีตเนี่ยท่านประธานประธานาธิบดีโฮจิมินห์ครับลุงโฮที่ลุงโฮที่หลายๆคนรู้จักกันเนี่ยเคยมาพักอาศัยอยู่ในที่ที่แห่งนี้
อืมลุงโฮค่ะค่ะ อยากไปแล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปบ้านลุงโฮนะคะขอเชิญพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพก่อนค่ะ
จากการเติบโตชนิดก้าวกระโดดของระบบเศรษฐกิจในจังหวัดนครพนม ซึ่งเห็นได้จากธุรกิจขนาดใหญ่เริ่มเข้ามาลงทุนในพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกัน ธุรกิจรายย่อยของคนในท้องถิ่นเอง ก็เริ่มมีการขยับขยาย ทั้งธุรกิจด้านการค้า การบริการและการท่องเที่ยว ซึ่งธนาคารกรุงเทพก็เป็นหนึ่งในสถาบันการเงิน ที่คอยสนับสนุนและให้คำปรึกษาธุรกิจในท้องถิ่น ให้เติบโตควบคู่กับระบบเศรษฐกิจในภาพรวม
ในเรื่องของนโยบายของธนาคารเองแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ให้ความแนะนำว่า ให้ให้การสนับสนุนนะครับผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเกิดใหม่ในท้องถิ่นในในในพื้นที่รอยต่อตะเข็บประเทศชายแดนนะครับโดยโดยโดยโฟกัสเรื่องของธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย Isuzu D-Max Super Daylight บ้านหลังนี้นะครับเป็นสถานที่ที่อดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์หรือที่หลายคนเรียกว่าลุงโฮและสหายร่วมอุดมการณ์ลี้ภัยมาพำนักในจังหวัดนครพนมเมื่อช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยที่นี่นะครับยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ในการเป็นสถานที่ประสานงาน และวางแผนการกอบกู้เอกราชของเวียดนามจากการยึดครองของฝรั่งเศส ซึ่งที่นี่นะครับยังมีการรักษาต้นมะเฟืองที่ลุงโฮปลูกด้วยตัวเอง สื่อถึงสัญลักษณ์ของดาวห้าแฉก อันหมายถึงการรวมพลังและความสามัคคีของชาวเวียดนาม อันนำมาสู่ชัยชนะ และอิสรภาพของเวียดนามในเวลาต่อมาครับ
ตรงนี้ท้ายที่สุดก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ เป็นแหล่งจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในเชิงมิตรภาพระหว่างไทยกับเวียดนาม ซึ่งเราก็จะได้ไปชมในรายละเอียดต่อไปว่าในยุคสมัยที่ท่านโฮจิมินห์เข้ามาพักอยู่ที่นครพนมนั้น ท่านพักอยู่ที่ไหน เรือนที่ท่านพักนั้นอยู่เป็นยังไง จนกระทั่งรัฐบาลเวียดนามนั้นเนี่ยยินดีที่จะมอบเงินทุนนะฮะจำนวนหนึ่งให้กับทางรัฐบาลไทยเข้ามาพัฒนานะฮะบ้านของท่านโฮจิมินห์ซึ่งเป็นบ้านพักของท่านในช่วงที่ท่านได้เข้ามาอยู่ที่จังหวัดนครพนมจะย้อนหลังไปตรงประวัติศาสตร์นิดหน่อย คือโฮจิมินห์เนี่ยได้เข้ามามีบทบาทเคลื่อนไหวต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราชนั้นเนี่ยอยู่ในประเทศเวียดนามตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้ว ต่อสู้เกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราชของประเทศที่เคยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตก โดยใช้หลักการทฤษฎีของมาร์กและเลนินนั้นเนี่ยเป็น หลักคิดหรือเป็นอุดมการณ์ในการขับเคลื่อนนะครับ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยท่านก็ได้ทราบว่าในประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ยมีคนเวียดนามเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นที่สกลนคร ไม่ว่าจะเป็นที่นครพนม ไม่ว่าจะเป็นที่มุกดาหาร ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์ในช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งของการต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราชนั้นเนี่ยท่านได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยด้วย คือได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ทั้งที่ในจังหวัดนครพนม และได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ทั้งที่ในจังหวัดมุกดาหาร และในช่วงระยะเวลานั้นคือในประมาณปีคศหนึ่งเก้าสองแปด หนึ่งเก้าสองเก้า ในระยะเวลา ปีหรืออาจจะประมาณปีกว่าเนี่ยนะครับที่ท่านเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ท่านก็ได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนไทยนะฮะที่อยู่ในในท้องถิ่นนั้นนะครับ พวกชาวบ้านร้านถิ่นต่างๆ บางทีก็ช่วยปกป้องคุ้มครองไม่ให้ท่านถูกจับไม่ให้ให้ท่านหลบลอดพ้นจากพยันตรายต่างๆได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านโฮจิมินห์นั้นเนี่ยระลึกถึงอยู่เสมอนะฮะว่าได้รับมิตรภาพได้รับความเอื้ออาทรจากไทยนะฮะแล้วจึงเป็นเหตุให้นะฮะเมื่อภายหลังท่านกลับไปสู่ประเทศท่านแล้ว แล้วก็ เวียดนามพัฒนาจนกระทั่งได้รับเอกราชแล้วนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์นะฮะมิตรภาพที่เรากับท่านโฮจิมินห์เคยมีอยู่ในยุคสมัยที่ท่านมาได้พำนักอยู่ในดินแดนประเทศไทยนั้นเนี่ยนะก็ยังอยู่ในความทรงจำของคนเวียดนามยังอยู่ในความทรงจำของรัฐบาลเวียดนาม
หลังจากที่เราได้เห็นบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พำนักของลุงโฮในประเทศไทยแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าในช่วง Amazing ASEAN เราก็จะพาไปดูบ้านพักของลุงโฮถึงประเทศบ้านเกิดที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้พบสาระดีๆนะคะ ครบถ้วนจากจังหวัดนครพนมที่เคยเป็นจังหวัดสุดซอยนะคะ
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นจังหวัดที่แบบว่ามีถนนมาทะลุเลยและเชื่อมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ครับ
ก็ยังไงก็ตามยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดนครพนมให้ติดตามอีกนะคะ ในวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ